สำหรับคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกคลิปกราฟิก 2 แบบครับ ในเบื้องต้นสิ่งที่ควรรู้คือคลิปกราฟิกคือแอนิเมชันสำเร็จรูป ซึ่งใช้ในชั้นมีเดียหลักเท่านั้นนะครับ คลิปกราฟิกมีหลากหลายรูปแบบ เราจะต้องเลือกคลิปกราฟิกเนี่ยให้เหมาะสมกับงานของเรานะครับ โดยทั่วไปนั้นการใช้งานคลิปกราฟิก เราจะต้องมีการกรอกข้อมูลชื่อนะครับ คลิปกราฟิกผมสรุปได้เป็น 4 แบบในเรื่องของการกรอกข้อมูลชื่อนะครับ แบบที่ 1 คือไม่ต้องกรอกข้อมูลชื่อ แบบที่ 2 กรอกข้อมูลชื่อ แบบที่ 3 กรอกข้อมูลชื่อ แต่ว่าตัวอักษรนั้นเปลี่ยนสีได้ และแบบที่ 4 เราสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งตัวอักษรและเทมเพลตครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับ นี่เป็นรูปแบบที่ผมเตรียมไว้นะครับ อันนี้เป็นภาพเปล่าๆครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่ 1 กันครับ ไม่ต้องกรอกข้อมูลชื่อนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างลอง play ดูครับ ไม่ต้องกรอกข้อมูลชื่อนะครับ นี่รูปแบบจิ้มไปเลยครับ แบบนี้คือคลิปกราฟิกแบบรูปทรง 3D นะครับ คือเราสามารถใช้คลิปกราฟิกได้เลย ไม่ต้องกรอกข้อมูลชื่อนะครับ ต่อไปแบบที่ 2 ต้องกรอกข้อมูลชื่อนะครับ นี่ผมเป็นการยกตัวอย่างครับ นี่รูปแบบนี้นะครับ กด play ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้คลิปกราฟิกอะไรก็มาดูกันเลยครับปุ๊บอันนี้เป็นแบบชื่อว่ารับเงินรางวัลนะครับ เราต้องกรอกข้อมูลชื่อลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ผมกรอกฟานิเซียกับเสน่ห์แห่งความหอม อันนี้ต้องกรอกไป ไม่สามารถเปลี่ยนสีของอักษรได้นะครับ ต่อไปมาดูแบบที่ 3 นะครับ ปึ๊บ แบบที่3คลิปกราฟิกนี้ชื่อว่า เรียนออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์ มีช่องให้กรอกข้อมูลชื่อเนี่ย1ช่องครับแต่ว่าสามารถเปลี่ยนสีของตัวอักษรได้ครับ เราเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็ได้นะครับเปลี่ยนปึ๊บ ลอง play ดูเห็นไหมครับตัวอักษรก็จะเป็นสีชมพูแล้ว ต่อไปแบบที่4นะครับ แบบที่4ลองจิ้มดูว่าเป็นคลิปกราฟิกชื่อว่าอะไรคลิปกราฟิกชื่อว่าสูตรเมนูทำอาหารนะครับ นี่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีของ template ได้นะครับ คือขอบตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีสมมติเปลี่ยนเป็นสีชมพูติ๊กถูก เห็นไหมครับเปลี่ยนได้ละแล้วเราก็เปลี่ยนสีของตัวอักษรได้2ช่องนะครับเพราะมีให้กรอก2ช่อง ก็นี่เป็น4แบบของคลิปกราฟิก ที่เกี่ยวข้องกับการ ใส่ข้อความชื่อนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ภาพเดียวนี่ครับ แต่ว่าเราใส่คลิปกราฟิกต่างกัน อารมณ์ของภาพก็จะแตกต่างครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันอีกทีนะครับแบบเร็วๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นแบบหนึ่งครับ 3D อันนี้เป็นแบบรับเงินรางวัลนะครับ ภาพเดียวนะครับแต่ว่าใส่คลิปกราฟิก แตกต่างกันก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ จบละ สำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกแบบที่2การใส่ ข้อมูลชื่อ กับแบบที่4นะครับ ที่ข้อมูลชื่อและ template สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับมาดูกันเลยครับ ผมเตรียมตัวอย่างมาแล้วครับมาดูกันเลยครับ อันนี้เป็น ภาพแก้วกาแฟกับอันนี้น่าจะเป็นปลาแซลมอนนะครับแล้วก็เป็นน้ำหอมกับน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้งานกันเลยครับจิ้มไปที่มีเดียหลักนะครับนี้ ให้ขึ้นแถบสีเหลืองนี่นะครับ ไอคอนคลิปกราฟิกก็จะเด้งขึ้นมา อันนี้ผมใช้ ตัวสูตรเมนูทำอาหารครับคลิปกราฟิกที่ชื่อว่าสูตรเมนูทำอาหารเราก็จิ้มเข้าไปเลยครับ ก็เราก็เลือกแบบที่ ingredient 2นี่นะครับ อย่างนี้ปึ้ง ลองเล่นดูครับ เราสามารถจัดองค์ประกอบภาพใหม่ได้นะครับเห็นไหมครับจะเห็นว่าแก้วกาแฟเนี่ย มันมีขอบดำๆอยู่นะครับแล้วก็จิ้มไปที่ภาพ แล้วเข้าไปที่ปุ่ม pan and zoom นะครับฟังก์ชัน pan and zoom นี่ครับ เราก็กดเท่ากับปึ้ง แล้วก็ใช้นิ้วนะครับซูม ให้มันพอดีนะครับเพื่อที่จะดูแล้วก็ติ๊กถูก แล้วเราก็ลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ ไอตัวแก้วกาแฟนะครับก็จะเข้ากับกรอบมากขึ้นนะครับ รูปแบบนี้เราสามารถ เปลี่ยนสีของ template ได้นะครับสีส้มเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้แล้วก็ ข้อความป้อนชื่อเรื่องที่นี่ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนกันดูนะครับเราก็จิ้มไปที่มีเดียหลักนะครับให้ขึ้นแถบคลิปกราฟิกปึ้งเราเข้าไปครับเห็นไหมครับสีส้มเนี่ยเรา template ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนสีครับเอาเป็นสีออกกาแฟเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับเกี่ยวกับน้ำตาลติ๊กถูกตึ้ง มาแล้วครับ ข้อความ สีของตัวอักษรเอาเป็น สีเหลืองดีกว่า พอได้ครับเราก็พิมพ์ไปเลยครับ กาแฟ ยามเช้า ก็ลองเพลย์ดู เห็นไหมครับนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับก็ภาพปลาแซลมอนนะครับเราก็จิ้มไปที่มีเดียหลักให้ขึ้นแถบคลิปกราฟิกนะครับจากนั้นก็เข้าไปที่ สูตรเมนูทำอาหาร เลือกรูปแบบครับ แบบนี้ก็ได้ครับติ๊กถูก ปึ้ง ลองเพลย์ดู จะเห็นว่า ภาพเนี่ยมันแบบเต็มจอเกินไปนะครับเราก็สามารถปรับมุมมองได้ครับโดยการซูมออกนะครับก็จิ้มไปที่ภาพนะครับแล้วเข้าไปที่ ฟังก์ชัน pan and zoom นะครับแล้วกดเท่ากับนะครับจากนั้นเราก็ บีบหดภาพลงไปหน่อยหนึ่งครับ ให้มันพอดีกันครับแล้วก็ลองเล่นดู เห็นไหมครับรู้สึกว่า จะอยู่ด้านล่างเกินไปแล้วก็เข้าไปใหม่ครับเข้าไปที่ pan zoom นะครับ เข้าไปปรับ ให้มันขึ้นมาหน่อยนะครับ พอดีละอย่างนี้ครับเพื่อที่จะให้พื้นที่ตรงนี้ครับ ใส่ตัวอักษรครับเราก็จิ้มไปที่มีเดียหลักนะครับ จิ้มไปที่ภาพจิ้มไปที่คลิปกราฟิก จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนสีของ ขอบได้นะครับเปลี่ยนสีของขอบ เปลี่ยนสีของขอบนี้ได้นะครับเข้าไปที่สีนะครับ เปลี่ยนเป็นสีอะไรเอ่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็ได้ลองดูนะครับ ทึบ เห็นไหมครับสีของอักษรแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็นสี แดงก็ได้ ปึ๊บ ก็ ลองเพลย์ดูนะครับ พิมพ์สักหน่อยแซลมอนนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างแรกนะครับ ชื่อว่าคลิปกราฟิกสูตรเมนูทำอาหารครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อีกหนึ่งคลิปกราฟิกนะครับ ก็ตัวน้ำหอมตัวนี้ครับ ปึ้งจิ้มไปที่คลิปกราฟิก เราจะใช้คลิปกราฟิกที่ชื่อว่า เว็บกาซีนครับ ปึ้ง นี่ เลือกแบบที่ 03นี่ครับ นี่ก็จะดูเท่ๆหน่อยครับ ลอง play ดูนะครับ ปึ๊บ เราจิ้มไปที่ภาพ จิ้มไปที่คลิปกราฟิก เห็นไหมครับ ตรงนี้เขามี ป้อนข้อความชื่อนะครับ ให้กรอก2ช่อง แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ฟานิเซียนะครับ ข้างล่างก็พิมพ์คำว่าเสน่ห์แห่งความหอม ติ๊กถูก ปึ๊บเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ดูแบบมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็จิ้มไปที่คลิปกราฟิก จิ้มไปที่เว็บกาซีนครับ แล้วเราก็เลือกแบบที่เอาแบบที่07นะครับ ปึ๊บลอง play ดู นี่ครับ โอเค เป็นการรีวิวคลิปกราฟิกนะครับ ข้อความ ป้อนชื่อเรื่องที่นี่แล้วก็ไปแก้ไขตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ทบทวนกันอีกครั้งนะครับสำหรับการกำหนดระยะเวลาการเล่นคลิปกราฟิกนะครับ สามารถกำหนดได้ โดยการจิ้มไปที่มีเดียหลักนะครับ ถ้าเกิดจิ้มอย่างนี้แล้วเรายืดนะครับ อันนี้เป็นการยืดเวลาของภาพนะครับ ซึ่งไม่ใช่ เราก็ต้องจิ้มไปที่คลิปกราฟิกอีกหนึ่งทีนะครับ ปึ้ง จากนั้น เมื่อขึ้นเป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับ แบบนี้ นี่เราก็มาเลื่อนได้ กรอบสีเหลืองๆนี่คือเป็นการกำหนดระยะเวลาการเล่นคลิปกราฟิกนะครับ ถ้าเกิดเรากำหนดระยะเวลาไว้เล่นแค่นี้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะไม่มีการเล่นของคลิปกราฟิกนะครับ เรามาติ๊กถูก ปึ้ง ลองเล่นดูนะครับ เล่นไประยะหนึ่งนะเขาก็จะหยุดนะครับ การกำหนดระยะเวลาการเล่นของคลิปกราฟิกก็สามารถกำหนดได้แบบนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคลิปกราฟิกนะครับ เกี่ยวกับข้อความชื่อมีอยู่ 4 แบบนะครับ คือแบบ ไม่มีให้ใส่นะครับ แบบมีให้ใส่ และ 3 แบบมีให้ใส่ แต่ว่าเปลี่ยนสีได้ 4 คือแบบมีให้ใส่เปลี่ยนสีได้และเปลี่ยน template ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปลองเล่นดูนะครับ คลิปกราฟิกก็ทำให้คลิปของเพื่อนเนี่ยมีลูกเล่นและสวยงามมากขึ้นครับ แล้วพบใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ